มาพบกับ Mint Invest by the Wall Street Financial กับห้องวางแผนการเทรดประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ โอ้โห มิ้นหายไป นานไหมคะ ก็ไม่นานก็ประมาณ สอง วันใช่ไหมคะ แล้วก็ติดเสาร์อาทิตย์แล้วก็อีกหนึ่งวันนะคะ อ่า ไม่ ไม่ได้มาอัปเดตให้พี่ๆเลยเนื่องจาก อ่า ไปติดภารกิจในการทำงานที่ประเทศจีนนะคะก็มิ้นก็มีอีกจ็อบหนึ่งเป็นเกี่ยวกับงานอสังหาริมทรัพย์ประมาณนี้แหละค่ะ ก็เลย อ่า เหนื่อยกับการเดินทางด้วยนะคะ วันนี้ก็ เขาเรียกว่าเพิ่งฟื้นนะคะ <laughs> ก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆในช่วงบ่ายนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ ค่ะ คือตอนที่มิ้นท์ไปอยู่จีนนะคะ มิ้นก็ไม่ได้เทรดเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ติดตามสถานการณ์ข่าวหรือว่าอะไรว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าก็สังเกต ดูในกลุ่มนะคะ แล้วก็ที่อาจารย์โก้อัปเดตแผนให้ก็พอจะเข้าใจมาประมาณคร่าวๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาอัปเดตของมิ้นให้ฟังนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะพี่ๆหลายคนก็ถามว่าตอนนี้ทองคำเป็นขาลงหรือยังขาลงหรือยังเรียกได้ว่าเป็นการพักตัวขนาดใหญ่นะคะ เป็นการพักตัวขนาดใหญ่ซึ่งอ่าโอเคเรามาดูตอนนี้เราอยู่ในหน้ากราฟใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าดูจากกราฟอะค่ะ อ่ามิ้นมองว่าเล่นขา S ยังได้เปรียบกว่านะคะยังได้เปรียบกว่าเพราะว่าอ่าพี่ๆจะสังเกตบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ตรงนี้อันนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมิ้นจะเอาเส้นมากั้นไว้ให้ก่อนตรงนี้จะเป็น บริเวณของ อ่า ตึ๊ด นะแนวรับ อ่าแนวรับเป็นสีเหลืองละกันนะคะนี่แท่งนี้เนาะประมาณบริเวณ สองพันหกร้อยสี่ สองพันหกร้อยห้า หรือ สองพันหกร้อย ถ้วนๆอ่ะตีไปประมาณนี้นะคะซึ่งจุดนี้ค่ะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เป็น demand zone เช่นกันซึ่งโซนตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปแต่อย่าลืมนะคะว่าการเด้งขึ้นรอบนี้เป็นการเด้งเพื่อที่จะลงไปต่อนะคะเพราะฉะนั้นเราหาแนวต้านก่อนอ่าแนวต้านถ้าสมมติว่าเราขยายใหญ่ๆเลยเราจะเจอตรงนี้ใช่ไหมคะไอ้นี่ นี่ ตรงนี้นะคะพี่ๆอาจจะต้องขยายหน้าจอใน YouTube ตัวเองดูนิดนึงนะคะเพราะว่ากราฟมันค่อนข้างเล็กเนาะเพราะว่ามิ้นจะทำให้เห็นภาพรวมนะคะ อ่ะแนวต้านตรงนี้นะเส้นสีน้ำเงินอ่ะบริเวณนี่สองหกสี่เก้าอ่ะตีไปสองหกสี่เก้า สองหกห้าศูนย์ประมาณนี้นะคะคือคือมันจะเหลื่อมเหลื่อมไปนิดนึงนะคะอ่าประมาณนี้ซึ่งเราสามารถอ่ะตอนเนี้ย มิ้นมองว่ามิ้นมองว่า อย่างที่บอกว่าอ่ามิ้นมิ้นมองว่าเราเล่นหน้า S อะก็จะได้เปรียบกว่านะคะ เราได้เปรียบกว่า แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเรา B ขึ้นมา B ขึ้นมาได้ไหมนะคะอ่า B ขึ้นมาได้ไหม ก็ได้อ่าก็ได้อ่า B ขึ้นมาตรงนี้นะคะอ่า ที พี สักบริเวณนี้ประมาณนี้ สามสิบห้า เนาะอ่า เอส แอล แปดร้อย จุดอยู่ตรงไหนอ่ะอ่าประมาณนี้อ่าประมาณนี้ก็ได้นี่อ่าประมาณนี้ให้มันเลยไส้ตรงนี้มานิดนึงนะคะอ่าโอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้าถ้าอยากมองหน้า B แต่ว่าถ้าคือคือทำไมถึงบอกว่ามองหน้า S ได้เปรียบกว่า เพราะว่าตอนนี้ทองคำมันเป็นการพักตัวขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ให้ ที พี ตรงนี้ล่ะ ก็ในเมื่อแนวต้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มิ้นมองว่า หนึ่ง กรณีที่ หนึ่ง ก็คือเอาที่ชัวร์ๆตรงนี้ถึงแน่ๆนะคะอ่ะถึงแน่ๆ กรณีที่ สอง ก็คือตรงนี้มันเป็นแนวต้านก็จริง แต่ว่าแล้วถ้าสมมติว่ามันราคาเขาแบบทะลุขึ้นมาบนอ่ะหกสิบ เจ็ดสิบ แบบนี้ล่ะอ่ะคือตรงนี้เราก็ต้องต้องไปดูว่าไปดูอีกทีว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปดูอีกทีว่าอ่าเราเขาเรียกว่าอ่ะถ้ามันมาถึง หกสิบ เจ็ดสิบ ตรงเนี้ยเราก็ยังเป็นไม้ไม้ S ที่ยังที่ได้เปรียบกว่าตรงนี้ใช่ไหมตรงแท่งคู่ตรงนี้อ่ะแต่ตรงเนี้ยคือมิ้นคร่าวๆให้ดูว่าอ่ะตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะคะ พอราคามาถึงเราสังเกตพฤติกรรมก่อนว่าเอ้ยเขาทำทำทรงจะลงหรือยังหรือว่าทำสัญญาณกลับตัวหรือยังอะไรเงี้ยทำแนวต้านไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงนี้คือคร่าวๆแผนประมาณนี้นะคะอ่ะหรือว่าพี่ๆหลายคนก็โอเคไม่เป็นไรสามารถ S ตรงนี้ได้ เพราะว่า เอส แอล ของฉันค่อนข้างไกลนะคะ ฉันเผื่อเยอะฉันใจดีฉันให้เยอะนะคะ ก็ S ตรงนี้ได้ เออ S ตรงนี้ได้นะคะอ่า เอส แอล ไว้อ่ะอันนี้ เอส แอล ไว้แบบธรรมดาก่อนนะสักอ่าสักสักพันจุดก็ได้เนาะเออสักพันจุดละกันนะคะ เอส แอล ไว้อ่าประมาณนี้นะคะ นี่ target ของเขาก็ตรงนี้อ่าสองพันหกร้อย เอาถึงชัวร์ๆเอาตรงนี้นี่สองหกหนึ่งสองประมาณนี้นะคะอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวมิ้นจะลองไปดูใน time frame day ว่าเจออะไร เห็นไหมคะอ่าพี่ๆจะเห็นเขาจะเป็นกรอบอยู่ตรงนี้เนาะอ่าอาจจะต้องขยายนิดนึงนะคะ ต้องขยายนิดนึง ซึ่ง target ในรอบเนี้ย target ในการพักตัวในรอบเนี้ยอ่ามิ้นมิ้นมองว่ามีโอกาสนี่ไปหาตรงนี้ กลุ่ม demand zone ตรงเนี้ยเนี่ยสองพันห้าร้อยอ่ามิ้นมิ้นมองว่านะคะเนี่ยมองว่าถึงตรงนี้ demand zone คือ target ในการ S ในการพักตัวของเขาในรอบนี้นะคะอ่าถึงตรงนี้เลยเนี่ยสองพันห้าร้อย นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นกลุ่มก้อนราคาเป็น demand zone โอเคไหมคะ แต่ว่าวันนี้มองมองระยะสั้นๆแบบนี้นะคะ อืมมองระยะสั้นๆแบบนี้ ก็ถ้าถ้าถ้าจะ B อะตรงตรงนี้ถือว่าได้เปรียบแต่ว่าคือเขาขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อนั่นเองนะคะอ่ายังไงก็มองมองหน้า S ก็ก็ได้เปรียบกว่า โอเคไหมคะ เอ๊จะทำยังไงให้พี่ๆแคปแผนได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมิ้นขยายให้ อ่ะพี่ๆดูแผนแล้วก็ฟังคำอธิบายประกอบด้วยนะคะ อ่ะฟังคำอธิบายประกอบด้วยนะคะ คือแผนของเราก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็อ่า ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ MM ให้เหมาะสมกับพอร์ตนะคะ แล้วก็ไปชน SL กันค่ะ สวัสดีค่ะ